สวัสดียามเย็นค่ะทุกคนคะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านป้าจุ๊บ ชาแนลนะคะ ยามเย็นยามแลงที่จันทบุรีค่ะทุกคนคะ วันนี้ ฝนไม่ตกค่ะทุกคนร้อนร้อนร้อนอบอ้าว นึกว่าฝนจะตกเมื่อเช้าทำ เหมือนฝนจะตกอึมครึมอึมครึม แต่สุดท้ายก็ไม่ตกจนแล้วจนรอดช่วงหลังจากเที่ยงมาเนี่ยแดดร้อนจ้าเลยค่ะทุกคน แดดร้อนจ้าเลยค่ะ แต่ว่าก็เป็นผลดีกับ ต้นไม้บอนสี ดอกไม้ที่เอามาไว้ในสวนน้อยนะคะทุกคน งามค่ะช่วงนี้ได้น้ำฝนนะเนาะ งามค่ะทุกคนดูสิคะ งามมาก บอนสีก็สวยค่ะ อันนี้ย้าย คุณหมอท่านย้ายออกไป ใส่กระถางเล็กๆแยกออกมา เพื่อเอาไปให้เพื่อนๆในโรงพยาบาลเนาะ เป็น สินน้ำใจเป็นแบบอะไรล่ะของ แบบ ฝากเนาะของฝากนะทุกคน ก็ได้หลายกระถางอยู่เหมือนกันนะ จากกระถางสีดำอะ สีดำๆแบบเนี้ยแบบที่เราเห็นเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นกระถาง ใบเล็กๆสวยๆนะคะแบบให้เขาเอาไปปลูกใหม่น่ะ กระถางเล็กๆนะคะทุกคน เพื่อให้มันสวยงามเนาะเราจะเอาของไปให้เขาอะหมายถึงว่า เป็นของฝากนะจะเอาแบบกระถางดำๆแบบนี้ไปเลยมันก็ แลกระไรอยู่เนาะเอาแบบสวยๆหน่อย ก็เลยต้องเปลี่ยนย้ายกระถางจากกระถางดำๆแบบนี้ค่ะ เป็นกระถางเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะเหมือนเราทำของฝากให้กับเพื่อนๆทั่วไปเวลาเรา ไปเที่ยวเราไปเจอของฝากของอะไรพวกนี้นะคะทุกคนคะก็จะได้ของแบบคล้ายๆของชำร่วยน่ะ เนาะงามๆ มันก็ เพิ่มความ อิ่มอกอิ่มใจให้กับหลายๆคนนะที่ได้ของขวัญนั้น นั้นๆเนาะแม้ว่าจะราคาไม่มากมายแต่ว่ามันก็ดีต่อใจเนาะทุกคน มันมีค่าทางใจน่ะ ไม่ว่าจะเป็นของอะไรก็ตามถ้าเกิดว่ามีคนเอามาให้เนาะ เราก็รู้สึกดีอกดีใจอิ่มเอมใจแหละ รวมทั้งตัวป้าจุ๊บด้วยเหมือนกันเลยค่ะ ยามเย็นก็ วันนี้ประมาณนี้ค่ะทุกคน ลมก็เอื่อยๆไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่วันนี้อบอ้าวค่ะเพราะมันเหมือนจะตกช่วงเช้าอะแต่ว่ามันก็ไม่ตกค่ะทุกคนฝน วันนี้เดินมามุมนี้ค่ะ เดินมามุมนี้ โอ้ย อัปเดตให้ดูค่ะว่าสวนน้อยเป็นยังไงต้นหมอกต้นไม้หลังจากได้น้ำฝน ติดติดกันหลายๆวันงาม งามค่ะทุกคน เดี๋ยวป้าจุ๊บขออนุญาตลงคลิปก่อนนะคะ ทุกคนขออนุญาตจบคลิปก่อนเด้อเดี๋ยวป้าจุ๊บไปทำอาหารให้คุณยายก่อนอาหารเย็น ขอบพระคุณ เพื่อนๆ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ที่คอยเข้ามา support ให้กับป้าจุ๊บอยู่ตลอดเวลา ช่วงนี้อาจจะได้ลงคลิปน้อยหน่อยเพราะว่าป้าจุ๊บไปทำเรียว เมื่อ 4-5 วันได้เมื่อ 2-3 วันที่แล้วได้ข่าวเรื่อง ช็อกซีนีมาเกี่ยวกับคลิปเรียวนี่แหละจ้าที่ว่า มันได้เงินเยอะปรากฏว่ามันเป็นการ error นะแต่ว่าคนที่เขาได้ไปเขาก็ได้ไปแล้วเนาะคนที่ทำใหม่อ่ะ อาจจะได้น้อยหน่อย แต่มันก็ได้ค่ะทุกคน อย่าท้อนะคะ ทุกคนสู้ๆต่อค่ะทำแล้วก็ทำต่อไปค่ะป้าจุ๊บก็จะ ทำ ต่อไปเหมือนกันค่ะ แม้ว่าจะยังไม่เห็นผลอะไรก็ตาม แต่ว่ามันก็ได้ความสุขเนาะได้ความสุขกลับมาค่ะทุกคน ไปแล้วค่ะทุกคน ขอบพระคุณค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ